มาแบบจั่งซี้เลยพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลมาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้องเอ้ย จิ้มให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม โอ้โห คำแรก กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเลยพี่น้อง โอ้ คางหมึก แซ่บขนาดพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้คางปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง มาแบบซี้ดซ้าดจี๊ดจ๊าดพี่น้อง อยากกินแบบนี้นะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ย จะน่าจะเต็มพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งบ่าวแม็กสิเอาให้เบิ่งครับผม มาแบบจั่งซี้เลยพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลมาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้องเอ้ย คางหมึกย่างเหลืองอ้อยห้อยพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อเด้ บ่าวแม็กขอกินครั้งแรก คางหมึกย่างพี่น้อง โอ้ย บ่าวแม็กซิมเบิ่งแล้ว โอ้ บักคักๆๆ เลยพี่น้อง จั่งซี้เลย เอาฝากอย่างน้อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเลยครับผม มามามาพี่น้อง ยับเข้ามาเด้อ แซ่บๆ บ่าวแม็กเบิ่งพี้ อันนี้ก็มีต่างหากเลยพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งทีละครับผม โอ้ย จิ้มให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม โอ้โห คำแรก กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเลยพี่น้อง โอ้ คางหมึก แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้ สุดยอดพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดเองเลยพี่น้อง ซื้อคางหมึกมาก็มาย่างเองครับผม ฟิน มาคักๆ เลย คางหมึกย่างครับผม แบบเด็ดๆ เลยพี่น้อง จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดครับผม เบิ่งน้ำจิ้มเด้อ โอ้โห สุดยอด โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บขนาดเลย นะ มันจะละ โอ้ย แซ่บ น้ำจิ้มอยู่พี่ พี่น้อง หอมปลาหมึกขนาดไหน แซ่บ เอาเถอะ เอาอีกบ่ เอา <laughs> ผู้นั่งข้างๆ ก็อยากนำพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มก็แบบ เข้ากันกับปลาหมึกขนาดเลย พริกประมาณ 50 เม็ดพี่น้อง บ่าวแม็กปั่นใส่ เป็นกระดูกอ่อนปลาหมึกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ซอส กรึบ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 เลยพี่น้อง เปิดน้ำจิ้มเฮา ซี้ดซ้าด ซี้ดซ้าด เผ็ดสะใจพี่น้อง แซ่บ เผ็ด ขอบคุณครับผม พี่น้องที่เข้ามารับชม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กกะ สวัสดีครับ